สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมน็อตโซล่าเซลล์มาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านของเรานะครับมาประจำการอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเดชอุดม ตำบลป่ามุงบ้านป่ามุงใหญ่นะครับหลังจากที่ติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับให้กับ พี่บ่าวนิวนะครับเราก็มาต่อ กันเลยนะครับมาเจาะบ่อบาดาลทำแทงน้ำพร้อมกับติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ สำหรับแทงน้ำตัวนี้นะครับก็เป็นแทงน้ำแบบมาตรฐานนะครับแล้วก็สูงมากนะครับ นี่ครับความสูงจากพื้นดินไปหาตัว แผงโซล่าเซลล์นะครับตัวหลังคาก็อยู่ที่8เมตร40เซนนะครับ แล้วก็จากตัวฐานไปถึงตัวตั้งถังอยู่ที่6เมตร นี่ครับค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ถือว่าอลังการงานสร้างเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้ ก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมกันสนิมอย่างดี ถังนะครับ3,000 ลิตร2ใบ พร้อมกับบันไดนะครับที่จะขึ้นไป service หรือว่าไปดูวิวนะครับภายในสวน สำหรับโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับเป็นชุด2แรง4แผงนะครับ 1,500 วัตต์ DC brushless นะครับเราก็ กำลังทำการติดตั้งนะครับส่วนปั๊ม submerse เราหย่อนลงบ่อบาดาลแล้วนะครับบ่อนี้เรามั่นใจนะครับเพราะว่า ทางร้านของเราเป็นคนมาเจาะเองนะครับเจาะเองกับมือนะครับเป็นบ่อบาดาลสเปค6x4 เจาะความลึกไปทั้งหมดด้วยกัน45 เมตรนะครับผม น้ำดีนะครับ โอ้สวยนะครับแทงน้ำพร้อมกับบรรยากาศ กลางทุ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม ช่วงนี้พาพี่น้อง FC มารับชม นะครับความสวยงามของแทงน้ำนะครับพลังงาน ทดแทนนะครับโซลาร์เซลล์ ตัวนี้นะครับสามารถดันสายน้ำหยดแล้วก็สปริงเกอร์ได้นะครับผม ถ้าท่านใด ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับกรณี ต้องการประหยัดค่าไฟนะครับ ถึงมีไฟฟ้าเราก็ติดตั้งได้นะครับสำหรับพลังงานโซลาร์เซลล์ ส่วนตัวแท้งนะครับเรามาพูดถึงกันเลยนะครับความกว้าง ขนาดนะครับผม2เมตรคูณ2เมตรนะครับ ส่วนตัวด้านบนนะครับ เป็นถังคู่ ถังก็จะเป็นถัง 3,000 ลิตร ความกว้าง2เมตรคูณ3เมตร40นะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผ่นหนึ่งยาวเมตร4เซนนะครับ4แผ่นต่อกันยาวก็ประมาณ4เมตร20นะครับโดยประมาณ นี่ครับ วันนี้สงสัยยังไม่เสร็จนะครับผมเราก็จะเดินระบบ ไว้นะครับผมแล้วก็มา test ระบบวันพรุ่งนี้ ลองน้ำนะครับ ลองน้ำลองไฟเสร็จเราก็จะส่งงานนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้อง FC นะครับมารับชมเบื้องต้น นี่ครับ ส่วนตอหม้อฐานนะครับมั่นคง ไม่มีทรุดแน่นอนนะครับผม มั่นคงนะครับเป็นถังวง80 คูณ 80นี่ครับ ส่วนตัวบ่อบาดาลนะครับเป็นบ่อบาดาล6นิ้วนะครับ ใส่ท่อกันพัง4นิ้วด้านในนะครับกัน บ่อพังบ่อถล่มในอนาคตนะครับเพราะว่าเราเคยเจอ มาเยอะแล้วนะครับบ่อพังบ่อทรุด แต่ถ้าเป็นร้านของเราเป็นคนมาเจาะนะครับเราก็จะแนะนำลูกค้านะครับใส่ท่อกันพัง เพราะว่าอนาคตเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันจะพังตอนไหนมันจะถล่มตอนไหนนะครับ มันก็จะมีเหตุบานปลายนะครับเช่นทับถมปั๊มนะครับ ดินถล่มดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับก็มีให้เห็นหลายกรณีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับเราก็กำลังเดินท่อร้อยสายไฟนะครับผม ติดตั้งให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าชุดนี้นะครับก็ อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่มีเวลา มาดูแลนะครับก็มอบหมายนะครับให้น็อตโซล่าเซลล์นะครับจัดการระบบน้ำให้นะครับ แล้วก็มี ลูกชายของแกนะครับผมคนดูแลนะครับเกี่ยวกับ สวนนะครับสวนน่าอยู่มากนะครับเป็นโคกหนองนาโมเดล ปลูกต้นไม้นะครับปลูก พวกพันไม้ไว้หลายชนิดนะครับเป็นพวกทุเรียนมะพร้าว ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็เลี้ยงปลา นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อบาดาลบ่อเก่านะครับที่เจาะมาหลายปีนะครับบ่อนี้เป็นบ่อบาดาลที่เปิดนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใส่ท่อกันพังนะครับก็เหตุผลเดียวนะครับดินถล่ม ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับน้ำ ใช้ไม่ได้นี่ครับบ่อเก่า เราก็จะทำการถมนะครับให้กับลูกค้าอยู่ติดกับตัวโครงแท้งของเรานะครับผมกับบ่อใหม่ที่เราเป็นคนมาเจาะ นะครับ บ่อนี้ก็ไม่ใช้งานไม่ได้นะครับเนื่องจากบ่อถล่ม โอ้นะครับสูง แผงโซล่าเซลล์นะครับเป็นแผง mono half cell นี่ครับเป็นแผง รุ่นใหม่นะครับ400 วัตต์ตัวนี้แดดครึ้มๆนะครับ ไม่มีแสงแดดนะครับก็ผลิตไฟนะครับ น้ำก็ยังไหลเหมือนเดิมนะครับวันพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อในส่วนของ ที่ยืนนะครับที่ยืนล้างแผงทำความสะอาดแผงนะครับวัน พรุ่งนี้ วันนี้คงจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับ การดันของแท้ง2ใบนะครับความสูง8 เมตรนะครับถึงหลังคา แต่ว่าตัวถังนะครับตั้งอยู่ที่ 6 เมตร เดี๋ยวจะมาดันให้ดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ พาพี่น้องมารับชม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เจาะบ่อบาดาล ทำแทงน้ำและโซล่าเซลล์นะครับ ก็ติดต่อ ทีมงานของเรามาได้นะครับ ทาง เฟซบุ๊กช่างน็อตโซล่าเซลล์นะครับ หรือว่าจะเป็น เบอร์โทร 0802794699 ร้านน็อตโซล่าเซลล์นะครับ ไปทุกที่นะครับทั่วประเทศไทย หลังการติดตั้งหลังการขายรับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ